โอเคฮะ ตอนนี้เรากลับมากับ komadori inn ฮะ EP ที่2 ถึง EP แรกคนดูจะน้อยอะไม่เป็นไรฮะ เราทำสิ่งที่เรารักนะ ทำสิ่งที่เราชอบไป คนดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะ ทำสิ่งที่ชอบ ชอบ ดูเหมือนว่าที่เราต้องไปทำก็คืองานทิ้งขยะนะครับ ทำยังไงวะ ลืมแล้วอะ เธอทิ้งขยะตามฉันมาทีหลัง เอ้า ทิ้งยังไงวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง ทิ้งขยะ จุ๊บ แล้วเขาบอกว่าวิ่งผ่านไป หลังเคาน์เตอร์ โอเคครับ แล้วก็ไปตรงนี้ อ๋อ โอเคครับ อ๋อ ต้องทิ้งให้ถูกประเภท อ๋อ โอเค ถุงเขียว โอเคครับ ดูเหมือนว่าจาก EP แล้ว หนองใหญ่ จะกังวลเรื่องของการทำงานวันแรกนะฮะ รู้สึกว่า ต้องการหลักประกัน ที่จะให้คุณฟูโยโกะ ไม่ไล่เขาออก ก็คือจะประจบคุณฟูโยโกะนะ จะประจบภรรยา ของเจ้าของร้าน เจ้าของร้านอะไรล่ะ เจ้าของโรงแรม ไอ้เหี้ยนะแม่ง อยู่เป็น โอเค ผมขอทิ้งขยะถุงสุดท้าย โอเค ถุงเหลือง ว้าว นั่นถุงสุดท้ายละ สงสัยจังว่าคุณฟูโยโกะอยากคุยอะไรกับฉัน ก็ไม่เสียหายเลยนี่นา ไม่ลองไม่รู้ ไปเจอคุณฟูโยโกะที่ออฟฟิศ สวัสดีครับ คุณฟูโยโกะ สวัสดีจ้า มีอะไรช่วยไหม อุ้ย เหี้ยแม่ง <laughs> เบลอมึง เบลอเลย เหี้ยแม่ง ภาษาไทยแม่งแปลตรงๆเลยอะ แบบ <laughs> ทำอะไรดีอะ ผมต้องการคุยกับคุณครับ ผมอยากจะสนทนากับคุณ ชา อ๋อ โอเค เกือบกดไม่ทัน สองขึ้นสองลง อ๋อ โอเค ทำเป็ด โอเคครับ เพอร์เฟกต์ ตอนคุยก็ยังมีมินิเกมไหม นึกว่าจะเป็นคุยแบบจีบสาวธรรมดา ประสบการณ์ใกล้ชิด 20 แต้ม 22 แต้ม คะแนนทักษะที่ได้รับ ฉันเจอสามีที่มหาลัยนะตอนนั้นฉันกำลังหาข้อมูลเพื่อทำวิจัยอยู่ในห้องสมุด และเขาก็มาจีบฉันน่ะ
<laughs>
ช่วงนั้นมันมีคนมารุมจีบฉันนะ แต่เหมือนว่าสามีของฉันน่ะแตกต่างจากคนอื่น กลายเป็นว่าเรามีหลายอย่างที่เหมือนกัน เรามีความฝันที่จะร่วมทำธุรกิจกับโรงแรมด้วยกัน มันก็ไม่ง่ายนะ แต่พ่อแม่ฉันช่วย เราเลยซื้อสถานที่จากเจ้าของคนก่อน จนกระทั่งเป็นโรงแรมของ komadori ทุกวันนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเนี่ยผ่านมาถึง7ปีแล้ว คุณได้รับแต้ม skill แรก หากต้องการใช้ skill คุณสามารถนำไปใช้ โอ้โหเหี้ยมันอ่านไม่ได้ ใช่ yes แผน skill เดี๋ยวฉันจะมาลองใช้กับแบบอัตโนมัติ มันบังคับเราให้ up skill มันบอกว่าไปอะไรนะโอ้ยกูยังไม่กดอะไรเลยอะเอ้ยผมยังไม่กดเมาส์กดอะไรเลย มันอัพให้เองเลย บังคับ The fuck เมื่อกี้แม่งคุณไม่ได้
お願いします。
เอ้ยก่อนเธอจะไปฉันขอพาเธอไปที่ห้องเก็บของสักครู่ได้ไหมจ๊ะ อยากให้เธอช่วยขยับของนิดหน่อยก่อนที่เธอจะเริ่มงานในบาร์นะ ได้ครับคุณฟุนโกะเพื่อคุณได้เสมอ อืมสงสัยแล้วครับ
あら。
เออน่าฉันว่าฉันวางรังไว้อยู่แถวนี้นะ เหมือนว่ามันจะผ่ามาเสียเวลาหรือเปล่า เหมือนว่าฉันจะพามาเสียเวลาเปล่าๆเลยนะ ขอโทษนะ
あ。
อะไร โอ้
あら。
การหันหน้าในที่แคบเนี่ยมันเรื่องยากจริงเลย คุณฟุโยโกะหันนมมาชนที่คุณจะเป็นอย่างนี้ หันดัสมิวมาชนที่คุณ ไม่ได้ไม่ได้เฮียอ่านไม่ได้ ฉันสัมผัสดัตมิวแล้วก็แบบว่า โอ้จุกลุย เสียวจังเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าทำงานวันที่2ฉันก็ได้ดัสมิวแล้วอะโอ้ยชีด้วยแล้วโอ้ไม่นะ ไม่ เซ็นเซอร์ยาวๆเลยเฮียมันโอ้ยมันแข็งแล้ว ถูกต้องฉันรู้สึกว่า ในกางเกงฉันมันขยับไปเอง ฉันรู้สึกว่านี่หมายถึง แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย จากสถานการณ์นี้ โอ้ยได้โปรดพระเจ้า ถ้าหากยังฟังอยู่ อยากให้ น้องเล็กของฉัน ใหญ่ตอนนี้นะ ขอร้องผมจะเป็นเด็กดีสัญญาเลย ขอแค่ผมรีบกลับไปที่ห้องแล้วก็ จุกุ้ยเดี๋ยวก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้เหี้ย ทิ่มหน้าท้องเลยไอ้เหี้ย นั่นหนองใหญ่คุง มีซังผมอธิบายได้นะ เธอ แข็งแล้วว่า ไม่คือผม ใช่แต่ ฉันสัมผัสได้ถึงหนองเล็กของเธอ ได้โปรด ผมต้องรีบกลับไปที่ห้อง ผมจะสัญญา ไม่หมายถึงเธอจะเดิน ห้อยตรงเตงไปทางโรงแรมอย่างนี้ไม่ได้นะงั้นผมจะทำให้หนองเล็กของผมมันหดลงยังไง ใน1 ชั่วโมงอะ เราไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกต้องรีบเปิดบาร์แล้วนะ งั้นฉันจะช่วย ให้ หนองของเธอสงบลงเองไอ้ กูจะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่งพูดไม่ได้กูต้องเซ็นเซอร์ยับยับเลยเนี่ย โอ้ นี่ก็ต้องเซ็นเซอร์ไอ้สัตว์ โอ้โหดูแววตา โอ้ยโอ้โห กูเพิ่งเห็น มือของคุณมีซัง จับเหี้ยจับหนองเล็กอยู่เหี้ย ว้าว เสียงเซอร์ลาวไอ้สัตว์ แล้วดูแววตา ดูหน้าตาของเธอ ไอ้เหี้ยมีเขียด้วย นั้นตอนนี้เธอไปที่บาร์เลยละกัน เราต้องรีบงาน เราต้องรีบเริ่มงานของเธอ แล้วล่ะ กูถามจริง <laughs> เมื่อกี้มึงยังทำนั้นอยู่เลยไอ้เหี้ยมึงไม่ล้างมือเหรอนะ ไหนบอก EP แล้วอ่ะแบบ มึงต้องล้างมือแบบให้เขาชมอ่ะ อย่าดูมันทำหน้าดิไอ้เหี้ยแม่งทำหน้าละลื่นเลยตัวเบาเลยสินะไอสัตว์หนองใหญ่เหี้ย บ้าเอ้ยนี่มันอึดอัดจริงๆเอาล่ะเราอยู่ที่บาร์งานของเธอคือรับออเดอร์แล้วก็ชงเครื่องดื่มและค็อกเทลเก็บแก้วและเอาไปล้างให้สะอาดนะ แขกคนแรกของเธอนั่นไงล่ะ เอาเลยครับ มองที่ดูว่าบนหัวของเขา ว่าแขกต้องการอะไร ไอ้ที่แล้วมันไม่บอกเมนูอ่ะมันพูดมันเป็นรูปพิกเซลอ่ะมันจะแยกออกได้ไหมนะตอนนี้เธอรู้แล้วว่าแขกเธอสั่งอะไรได้เวลาทำค็อกเทลแล้ว มาดูนี่นี่คือทุกอย่างที่เธอต้องการชงเครื่องดื่มนะ เธอต้อง เลือกค็อกเทลให้ถูกประเภทก่อนหลังจากนั้นตามด้วยส่วนผสมในรายการ รูปไหนอะ รูปนี้อ่ะ น่าจะเป็นอันล่าเนี่ย โอเคครับเลือกแก้ว แล้วกูต้องเลือกแก้วอะไร ผิด ผิดกด B ถูกแล้วก็น้ำแข็ง เหล้าลำ เหล้าลำ50 50 มิลลิลิตร โคล่า150แล้วก็มะนาว ใช้ช้อน คน โอเคผมเสิร์ฟ เมนูนี้มันเรียกว่าเก่งมาก เอาล่ะไปเสิร์ฟแขกสิ อะไรไว้ คิดแดกโคตรไว หลังจากที่แขกดื่มเสร็จแล้วเขาจะทิ้งแก้วไว้บนโต๊ะเราเดินไปเก็บแล้วก็หยิบ มานะ อ๋อหยิบทำความสะอาดโอเค เธอสามารถล้างแก้วได้ในอ่างนี้ เธอไม่จำเป็นต้องล้างทีละใบก็ได้ รอจานหรือแก้วต่างๆเพื่อล้างทีเดียวก็ได้ประหยัดเวลาดี ทำดีมากทีนี้เธอรับออเดอร์แรกได้สำเร็จแล้วนะ ตอนนี้เข้าใจวิธีต่างๆแล้วใช่ไหม ครับแต่มีซังคือผม เรามาตั้งใจทำงานก่อนดีกว่านะเหี้ยน่าเขินด้วย เธอต้องจำเอาไว้นะเธอสามารถรับออเดอร์ได้ ในกรณีที่มีโต๊ะว่างอย่างน้อยหนึ่งโต๊ะ และทำความสะอาดแก้วด้วยเท่านั้นนะ เอาล่ะแล้วเจอกันโชคดีนะ เดี๋ยวมีสังคุณมีสังเขิน เฮ้ยมึงเพิ่งกินมาเมื่อกี้นี่ เอาอะไรครับเมนูเหี้ยอะไรวะน่ะ นี่อ่ะ แก้วผิด นี่ผิด นี่ถูก ก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็ง วิสกี้60 มิลลิลิตร น้ำเลมอน น้ำตาล ใส่เช็ค ครับ เอาแดก แดกสิครับโอเค ใส่น้ำแข็งครับ เหล้าลำ ไหนเหล้าลำอยู่ไหน50ต้องทำดีๆคุณมีสั่งจะได้ เอ็นดูเรามากขึ้น แล้วก็ใส่ มะนาว ใส่ช้อน โอเคครับ ล้างสิครับ คนนั้นเขาสั่งเมนูอะไรนะสีชมพูชมพูเลือกแก้วถูกต้องราสเบอร์รี่ สาระแหน่ น้ำตาล ใช้แท่นบด โอเคครับแล้วก็ น้ำแข็ง เหล้าลำ60เจียวมึงมาเยอะเกินมึงมาเยอะเกิน ใจเย็นครับใจเย็นครับ เฮ้ยมึงเพิ่งกินมาเมื่อกี้นี่มึงมาอย่างเงี้ยไอ้เวร เดี๋ยวน้ำ100ครับครับครับ แก้วส่งอะไรวะแก้วส่งนี้เหรอ ราสเบอร์รี่วอดก้า เฮ้ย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 เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินไอ้สัตว์ น้ำตาล แท่นบด น้ำแข็งแล้วก็ใส่เชคเกอร์ ครับได้แล้วครับรับออเดอร์ครับ ไอ้เหี้ยแม่งงานยากอยู่วะเนี่ย ถูกปะวะ เหี้ยมาแย่ว ใจเย็นสิวะ เหล้าหวาน เหล้าหวาน what the fuck เหล้าหวาน 40 มิลลิลิตร โคลา โคลา ใช้ช้อนคน เสร็จแล้วครับ รับออเดอร์ เออ เอ้ยเหี้ยกูไม่น่าเก็บแก้วมาเลยเก็บแก้วมาปุ๊บกูต้องเอาแก้วไปล้าง เสียเวลาเสียเวลา เลือกแก้วให้ถูก เลือกแก้วถูกด้วยแต่กูใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิด สาระแหน่ น้ำตาลใช้แท่งบด ก้อนน้ำแข็ง เหล้าลำ what the fuck เหล้าลำ ใช้ช้อน น้ำ100มิลลิลิตร เย่ perfect อ้าวแดกไอ้พวกเหี้ย แดกไส้พวกขี้เมา รอรับออเดอร์ เสร็จแล้วเหรอ โอ้จบงาน easy ยิ้มทุกคน เสน่ห์บวกหนึ่ง อ๋องานแต่ละอย่างมันบวก status ต่างกันด้วยนี่ ไองานเคาน์เตอร์บวกความน่าเชื่อถืองานค็อกเทลบวกเสน่ห์ โอเคกลับมาห้องนอน นั่นมันเกิดขึ้นจริงสินะคุณรู้สึกตื่นเต้นและกังวลและเหนื่อยปนกันในที่สุดคุณก็ผล็อยหลับไป กังวลเด็ กังวลจะโดนมีสร้างไล่ออกวะ ไม่ไล่ออก ไล่เกมก็จบเกมจบแล้วดิ ที่มาถึงห้อง ก๊อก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  น้องใหญ่คุณ น้องใหญ่คุงฉันเข้าไปได้ไหม ได้ไหมได้นะเฮียอะไรนะ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ฉัน ทำตัวแบบไม่ค่อยมืออาชีพเลยมันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ฉันขอโทษนะที่ทำไปเมื่อวานหวังว่าเธอจะให้อภัยฉันได้ ไม่ต้องขอโทษครับ มีซัง ผมไม่มีอะไรที่ผมต้องให้อภัยด้วย ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายนิดหน่อย ฉันก็เหมือนกัน ฉันไม่คิดว่าฉันทำอะไรแบบนั้นน่ะ แบบนั้นได้เลย ฉันรู้ว่ามันฟังดูเป็นข้ออ้างนะแต่ มีบางอย่างที่ฉันไม่ได้ทำมานานแล้ว แล้วแบบเริ่มทำโรงแรมเนี่ย ฉันเอาแต่คิดเรื่องเงินอย่างเดียว ฉันก็ ฉันก็เหมือนกัน แทบไม่ได้คุยกันเลยนะครับครั้งสุดท้าย ที่เขาสนทนา ก็6 ปีที่แล้ว เดี๋ยวคุณคุยกับสามี6 ปีที่แล้วเลยเหรอ แบบเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเซ็นเซอร์ไปก็คือ คุณฟูโยโกะเนี่ย เขาจะพูดถึงแบบว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรกับสามีของฉันมา ก็นานมากแล้วอะ แล้วเขาก็บอกว่า ไม่ได้ทำมาถึง6 ปีเลย เดี๋ยวแต่งงานอยู่คุณอยู่กันมา7 ปี ก็คือแบบ คุณดุกดิกกัน แค่ปีแรกเหรอ แล้ว6 ปีที่หลัง โอ้โหเหี้ยชีวิตคู่ มีปัญหาแน่ๆ ชัวร์ ฉันไม่น่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นเลย และเราควรลืมเรื่องนี้ไปนะ อีกอย่างฉันอยากถามว่าตอนนั้นรู้สึกฟินไหม เดี๋ยว เดี๋ยว มันรู้สึกดีมากเลยครับ โอ้โอ้ และผมคงไม่มีความลืม และผมคงไม่มีวันลืมความรู้สึกนั้นเป็นแน่ และผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อสัมผัสความรู้สึกนั้นอีกครั้ง ไอสัตว์ ฉันไม่ขัดหรอก ถ้ามันถลำลึกเกินไปมากกว่านั้น เราคงต้องแอบทำนะ ไอ้เหี้ย ไอ้ชัด ระวังให้ดีนะ ลองดูว่าเราทำกันถึงขั้นไหนไหมไอ้เหี้ย พูดเชิงเหมือนจะไม่ทำ สุดท้ายก็ทำ คุณมีสังโดนหนองเล็กไปที ติดใจหนองใหญ่ด้วยโอ้โห ในระหว่างนี้ เธอก็ลาหยุดสิ ฉันคงไม่สามารถสอนอะไรเธอได้นะในตอนนี้ เอ้า เขิน มีสังเขิน กูทุ่มหัวทิ่มเลย นี่ฉันเพิ่งเป็นชู้ กับเมียสุดอึมของบอสเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ มีซังทำอะไรลงไป นี่เท่ากับว่าฉันมีโอกาสโดนไล่ออกเพิ่มอีกก้าวหนึ่งอะสิ อ้าวไอ้เหี้ย ขี้มึงขี้เป็นเหตุไง คุณฟูยุโกะบอกว่าคุณคุโมโตะ สนใจแต่เรื่องเงินถ้างั้นฉันคงต้องหาทางช่วยทำกำไรให้กับโรงแรมนี้สินะ ไม่งั้นนอกจากเขาจะเกลียดขี้หน้าฉัน น้อยลงเขาอาจจะสงสัยในตัวฉันน้อยลงด้วยเช่นกัน ทำไมมันพูดแบบว่า ประโยคไม่ต่อกันอะเราต้องพูดเป็นวรรคเว้นวรรคไหมหรือแบบพูดรวบรัดไปเลยเลยมา พูดรวบรัดไปเลยดีกว่าแลไม่ ฉันก็คงแต่ต้องไปถามแขกว่าชอบใช้จ่ายไปอะไรกับอะไรนั่นง่ายมากไอ้เหี้ยมึงพูดเหี้ยอะไรวะ ฉันก็คงแต่ต้องไปถามว่าแขกพวกเขาชอบใช้จ่าย ไปกับอะไรมันง่ายมากกว่า อ๋อไปถามแขกสินะ มันจะรีดเงินมันนีมาได้ไง ฉันเดาว่าคนธรรมดา คงจะนั่งชิลในบาร์เป็นพวกที่เข้าสังคมคุยเก่งอะไรแน่นอน อย่างนี้แน่นอน เรื่องเงินของไม่เข้าใครออกใครโอเคภารกิจ จะว่าไป มีวันหยุดเหลืออยู่ ได้ออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยก็ยังดีนะ รู้ว่ามีร้านอยู่แถวหน้าป้ายรถเมล์ฉันว่าฉันจะไปแถวนั้นเพื่อซื้อขนมดีกว่า โอเคอะ โอเคมีภารกิจเพิ่มมาอีก น่าเหลือเชื่อชะมัดใจเย็นนะครับคุณผู้ชาย วะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ค็อกเทลเมื่อคืนมันแรงไปหน่อย ผมเลยเมาภาพตัดตื่นเช้ามากระเป๋าตังเงินผมหายไปอะต้องมีหัวขโมยเอาไปแน่ๆและแม่สาวคนนี้ ไม่ยอมไปค้นทุกห้องเพื่อหาดูกระเป๋าตังของฉันน่ะรู้ไหมว่าในนั้นมีเงินเท่าไหร่มากพอที่จะซื้อซ่องกะหรี่ได้เลยนะ ซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โกรธโกรธเซนเซอร์เซนเซอร์ ว้าวไอ้นี่แม่งกวนตีนชิบหายเลยต้องจัดการให้มันใจเย็นสินะ แล้วคุณไม่คิดว่าขโมยอาจจะเก็บเงินแล้วทิ้งกระเป๋าไปคุณรู้ได้ไงว่าเงินมาจากไหนจากโจรอ่ะ เออ มีเหตุผล อีกอย่างนะคำกล่าวหาก่อนหน้านี้มันรุนแรงไปหน่อยไหมอย่างน้อยให้พนักงานหาก่อนสิครับอาจจะเจอก็ได้ ผมไม่ว่าอะไรหรอกนะผม ไม่มาที่นี่อีกเป็นครั้งที่สองแน่จะไม่มาเหยียบอีก โกรธ เธอโอเคไหมลูกค้าเมื่อกี้ทำเกินไปหน่อยนะ ใช่แหละขอบคุณนะที่มาช่วย ได้เสมอครับเราต้อง เจอคนงี่เง่า บ้างนี่แหละ ฉันว่าฉันคงช่วยเธอเหมือนที่เธอสลับตำแหน่งกันอะไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรวะ ได้เสมอ คนเราก็ต้องเจอกับคนงี่เง่าบ้างนี่แหละ ฉันว่าเธอคงช่วยฉันเหมือนกันถ้าเราสลับตำแหน่งกันอะ อ่าฮะเมื่อกี้น้องหน้าเศร้าเลย เธอไหวไหม เหมือนว่าเธอสีหน้ามันหดหู่นะ ก็ ไม่มีอะไรหรอกจริงๆไปทำงานต่อเถอะขอให้สนุกกับวันหยุดนะ เอายิ้มสู้ซะแล้ว อืม เหมือนมีบางอย่างใหญ่หลวงกำลังกวนใจเธอ และเธอไม่ยอมบอกฉันด้วย ก่อนอื่นเลยต้องหากระเป๋าตังค์ก่อนหน้านี้น่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอ้ยปืดฝัดปืดฝัด ขออนุญาตนะเป็นหวัด อันนี้อะไรโอ้ ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไรคุณฟุโยโกะคุณทำอะไรเนี่ย
おはようございます。
ฮัลโหลสวัสดีจ้าอะไรไหมเฮ้ย คำศัพท์นี้ กดได้ไหม
うん。
ก็ได้นะแต่ต้องรีบหน่อยนะไอ้เหี้ยได้ด้วย ฉันควรทำยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ ดูหน้าคุณฟูโยโกะดิ ดูหน้าเขินโอ้ย ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ร่างกายของฉันมันตอบสนองต่อฉัน ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เห็นร่างกายของคุณตอบสนองต่อฉันมันทำให้ฉันรู้สึกดี นั่นคือความจริงครับคุณทำให้ผมเสร็จจริงๆนะมีซัง
うん。
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย ตอนสองมึงก็เอาเลย อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย Subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่มแต่เห็นแล้วมันชื่นใจ